อ่าสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวของเล่นนะครับ นี่อันนี้เป็นเจ้าวัว นะครับ อันนี้กล่องละหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งครับก็เป็นเจ้ารถดัมนะครับนี่เห็นรถดัมไหม นี่ของฮุนน่านะครับ เป็นรถดัมมาครับ เรามาแกะเจ้านี่ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ทางร้านนะครับได้ลองให้เรามาแล้วนะครับ อันนี้ซื้อราคาหกร้อยเก้าสิบบาท อ่า นี่เราจะเอาแกะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ปึ๊บนี่ ยา เห็นตัวรถยางอ่ะให้ดูกล่องกันสักหน่อย ครับหก channel นะครับตาส่วนหนึ่งต่อสิบแปดข้างหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ค่อนข้างสวย ข้างหลังก็บอกการใช้งานนะ อืม
ลมมันโชยมาทีกูกูเกือบอ้วกแตก
มา นี่ อ่ะอันนี้ใส่ถ่านตรงตรงนี้นะครับ มันจะมีแบตเตอรี่แบบชาร์จให้นะครับ ปึ๊บ ปิดฝาไป แล้วก็ นี่ on ตรงนี้ นี่แล้วตรงนี้ก็เป็นรีโมท แกะรีโมทนะครับ ต้องไปหาลวดไอ้ดีๆนะ อ่ะเตรียมตัวนะครับดูนะครับว่าความสามารถของรีโมทมันจะทำอะไรบ้างนี่ on เพื่อ
มันต้องจับคู่กันก่อนเหรอ
นี่ครับจับแล้วอ๋อนี่มันเป็นระบบนี่
อืม อันนี้นี่รถอะไรอ่ะ
เป็นแบบ ระบบบังคับคู่
รถอะไรอ่ะ
รถดัมนะครับนะ
โหแรงเลย
นี่ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปนี่ตรงนี้นะมีไฟด้วยนะ นะ นะนะ เออ นี่เดี๋ยวอีกอย่างเราจะเอาคันคันนี้มา มาตักทรายใส่ เตรียมตัวหนึ่งสองสาม อืม นี่นะครับหนึ่งสองสาม วู้ยังเปรี้ยว นี่แล้วเราเอาคันนี้ไปไปเทดัมนะครับ
โอ้ล้อฟรี
นะครับตัวดำนะครับหนึ่ง เอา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 
โอ้ โอ้โห
เอ อก็ประมาณนี้นะครับคือมันจะเป็นระบบวนนะ อ่าเดี๋ยวต่อไปอีกอย่างหนึ่งเราจะไม่ได้รีวิวเอาวัวมา มาครับวัววัว ตอนนี้วัว เรามากับควายด้วย นี่วัว วัวหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ไปวิ่ง วิ่งแข่งกับควาย อืม อืม อ่าน่ารักไหมล่ะ อ่า โอเคสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากเพื่อนกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบาย เย้